โดยเนาะ พบพ้อกันยามช่วงเช้าเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ สบายดีลูก ไปเอาไป สบายดีนะพ่อลูก ลองมันทับตีนได้เลยเว้ย โดยเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือน เอากำลังสิเอาไม้ขึ้นโครงหลังคา ใส่ส่งหน่อยเด้อลูก ไม้ขึ้นมา อย่าเพิ่งเด้อ โอ้ เอาสองอันยังเอาบ่ได้ อีหล่ายังไม่ยอมบ่ลูก อย่ามันหลุดมือเด้ เอื้อยก็ย่างไวหลาย ว่าขยาวน้อง มันย่างบ่ทัน ระวังเด้อลูกเอ้ย โดยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง ระวังหลุด ไอ้ทับตีนเด้อลูกเอ้ย โอ้ย พู้นไทยพอละหลุดเลย เอาทาหับไปทั้งหมดเลยอะ เอาลูก เออ จับเยอะ
ตัวนี้มันบ่ได้
นั่นที่เวลาเราได้ อันเดียวกันเลยรู้ไหม <laughs> ผมก็ยังบ่ได้มีซ้ำ เฮ็ดเวียกก่อน อืม กินหมากม่วงแต่เช้าแท้
แล่น ยังไปจ้า
เอาคือย่อเลยพอ ข้อย่างนี้แล้วลูกไม่ใช่ลูกมือน้อง สบายดีไหม
สบายดีได้บ่ลูก เก่ง แห้งได้หน่อยหน่อยนี่เนาะอะไรหน่อยนี่เนาะ
เอาอีกสี่โต๊ะเนาะ โอ้
โทษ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 
ย อย่ามาลูก พระบอให้เกียร์รู้ว่ามันสิทับมือไหม อยากซอยกับมันใหญ่อยากซอย มันจะทับมือนะลูก จะมันเพื่ออยากซอยใช่ไหมพี่น้อย
มาทางนี้
เบิ้งมันจะให้น้องอ่ะ เสียนปักมือ ที่นี่ไล่หลายคนหน่อย
นั่นนั่นนั่น ไปยัง
มันนี่ก็อยู่ทางอีสาน ใช่ส่งแล้วบ่ลูก
ตั้งแต่กินนวลตั้งแต่กินเปลือก
ส่งกันที่เหียเลย เฮ้อเอาลุดจ้าจ้า อืม
ได้สี่แล้วแม่
ครบแล้วลูก สบายดีพาใช้ กินยังลูก
กินหนัก
บักม่วงแต่เช้าแท้
มันจะกินไปคืน
ซื้อบักโม่ว่านี่ตอนออกมาจากคนกิน อ๋อไม่ไม่ทับเขา เด้ มันเป็นทับดอกนี้ เกี้ยวดุมอยู่เลย
ได้
แม่ที่แกงหมักโม่เออเปลือกหมักโม่ แกงหมักโม่ใส่กระดูก นี่แหละหมักโม่ซื้อเมื่อวานนี่
ไม่บดสุก
บ่ หวานอยู่บ่แม่
ประมาณพอกินเยอะ
กินบ่ทันพ่อยพ่อยบ่ทันลูก
สอง
มันพอหมักน้อยเด้
สองคนในน้องนะ สองคนในน้องเห็ดเรียบ
มาให้ลูก บ่ได้อุ้มแล้ว ไงเนี่ยก็เห็นว่ากันเลย
แต่กี้ที่เราซื้อหมากโมมา เปลือกเหลือแค่
เออหวานอยู่ เอาน้ำมากินกัน เอามาอย่างนี้เหรอ
ปูนไปปูนกล้องนักลูก
มาไปกินด้วยกองมา
ป้อนเขาลูกวะ อยากกินยังลูกนะหมักแตงเปลือกหมักแตง
อืม
บ่มาอย่างนี้หรอก
มา
หม้อ
ต้องบอกถึง
เอาหมักแตงโม
มันบ่ได้ว่ามาแต่งที่แก้ว เรามาหมู
อันถ้วยม่วงก็ซื้อไปด้วยมา
เดี๋ยวมาม่วงเดี๋ยวมาม่วง
ไข่แต้เท่าได้ไหม
แต่หนึ่ง โอ้ยแปดที่หน้าผม
ปลา ขึ้นละ
ไปบอกนั้นหันอันนี้ หันอมเงินนะเด้ ตลาดมันถึงที่หนาที่หนามีตามขาย
เฮ้ยถือค่าน้ำมันรถเลย
โอ้ย
มาเดี๋ยวเนาะ ทางสลากก็สิขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้เจ้า เอาเลย มาแสลงเงินมาในโลก
แรงชันอยู่ในกกเสาอันนี้บ่เห็นนะ เลี้ยวมาทางมันอยู่เนาะขนาดน่ะแต่ เออ บ่เห็นว่าอยู่ห่าง นี่น้อยนี่
เล็กแสลงผู้ที่พาจะตกเลยเลยอาจับนั่นจับนี่ยืนขึ้นมาเลย
เอาไม้ส่วนไม้ขึ้นมานะ
ผมไม่อันนี้จำได้
มุนันเด้นี่นี่มุนี่นี่
เดี๋ยวลูกก่อน
เอามาห้อง พอได้งัด อันเดียวละ
มองหัวมึงนะ ยับออก ไปอีกบ่
พอละพอละ
ฮึ
เด้อเล็กแรงเด้อ
ยิบไปเด้อ ยิบนี้เด้อยิบใส่เอ้ย
ตอนนี้คือทางหลังคาแล้วใช่แหละลูกเฮา มั่นใจโทรศัพท์ ว้าว เออหลังคาเรือนสามหลังคือกันเลยแม่
เลยค่ะ
โอ้ สีฟ้า
งานได้เนี่ย โอ้ยนี่แหละจะคือละ จะมุงอยู่นี่แหละ หมามาใส่เลย
เออ จะมุ่งเนี่ยได้แม่มากมา
เออ
มันก็หัวหมดเลย
เอาหัวไปได้เอาอะไรใส่มาลูก เช้าวันนั้นจอดเอา
ยืนมาพาดเลยแล้วลูก ตกนะลูก เดินนะพ่อไม่ต้องกัน สลากอยู่ นี่แหละเห็นหลังอะไรเนี่ยเอาไม้ขึ้นหลังคาซอยพออยู่ โดย สลากเดี๋ยวเขาจบคลิปเนาะ มีแต่เอาไม้ขึ้นไว้กันยังว่าท่านมีหรอกสังกะสี มีแต่เอาสังกะสีเก่าแล้วใส่แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็มีแต่สิ ปูไม้ แป้นหรือว่าเห็ดเตียง ตามแพ้พากระแตมาอยู่ก่อน
ไปพุง
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้จ้ะ สลากสิขอจบคลิปด้วยกันนี้พอพี่น้องคอยคอยไปทีละเล็กทีละน้อย อีกบ่โดนมาอาจสิสำเร็จเนาะพ่อพี่น้องมันบ่เกินความสามารถและบ่เกินความพยายามความตั้งใจเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สลากขอกล่าวคำว่าสบายดี